อันนี้ เชฟตูเข้ามาเองเด้อพี่น้อง
มาเองนะ
มาแต่ไสก่อ มาแต่ไสก่อ
มาแต่
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ไปปางกู
อันนี้ปลาเพิ่นแก่ขึ้นมาใหม่ๆเด้อพี่น้อง มาก็สัวเก็ดสนั่นเลย มื้อนี้มากินข้าวในดอนพี่น้องมากันเป็นฝูงเลยบักหลายเลย
โอ้ยมาเป็นฝูงมาเถอะ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ผู้ใดเมาก็ตกน้ำไปเลยนี่
นี่นี่มีหอดแขกเว้ยตอนรับเห็นบ่นั่นนั่นแขกนั่นหมูหมูน่ะ
นี่ละถ้าถ้าปลาบ่อิ่มพี่น้องก็สินี่ละม่วนนี่ละ มันเป็นหมูปลาหมูดอนมาสั่น เอ๊ะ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  นี่ละถ้าปลาบ่อิ่มก็จะเป็นม่วนนี่ละพี่น้อง ไปแล้ว
ในตู้เย็นน้ำหนอง
ปลาสดๆเลย
ปลาสดๆเลยสวกกันใหม่ๆเลยเกียดนี่ ยังหันใจอยู่
นี่
เอาขึ้นมาจาก
นี่นี่
นี่ม่วนยัง ยังเป็นเป็นอยู่ครับ หันใจกับผู้อิ่มปานใดดอกมันเหงาเหรอ เสียแนวได้กินเท่ามื้อนี้ลาบ
ลาบ ต้ม
ลาบก็ต้ม
อืม
ต้มก็ลาบพร้อม เช้าเฮาก็พร้อมแล้ว